มา คนที่จมูกไม่มี จมูกแบนไม่ต้องเสียใจนี่แต่งฉบับคุณยายเข้ามาดูได้เลยแต่งง่ายๆสบายๆ เห็นไหมคะ พอไลฟ์ปุ๊บมันก็จะโด่งปั๊บทันที นี่ เห็นไหมมันก็จะเป็นสันเลย แต่คุณยายปีหน้าจะไปทำใหม่เปลี่ยนใหม่แล้วค่ะ จมูกเก่า30 ปีเพราะว่าโดนรถชนเกิดอุบัติเหตุ ตอนอายุ25นะคะ นี่นะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้เราก็ของ ดีออร์ซื้อมานานละ อันนี้เราก็จะ ถ่วงตานิดนึงใช้สีน้ำตาล เพราะมันเป็นส้มอันนี้ ตัดขอบดำนิดนึงให้มันดำหน่อย ทำให้มันแบบเหมือนตาสองชั้นอะแต่นี่ตาคุณยายเห็นไหม มันจะ ไม่เท่ากัน เพราะว่าอีกข้างเนี้ยข้างขวาเนี้ยโดนอุบัติเหตุ หมอผ่าตัดเอากระจกออกใน เนื้อในตาไม่ใช่ไม่ถึงดวงตานะคะถ้าถึงดวงตาก็บอดแหละ ตอนแรกคิดว่าตาบอดโอ้ยอยากจะกระโดดตึกหน้าไม่เคยมีแผลเป็นเนาะ124 เข็มค่ะท่านผู้ชมนี่มันก็จะออกเป็นบล็อกสวยเห็นปะ เราจะเอา ให้ตามันวาวหน่อยแล้วก็ถูมาข้างล่างนี่ มันก็จะออกมาอย่างเงี้ยสวยเห็นปะ นี่จมูกเป๊ะเวอร์เย้ แค่เนี้ย เสร็จปุ๊บ ใช่ไหม ก็เขียนคิ้ว คิ้วอันนี้ก็ของเมืองไทยอ่ะตรงไหนอาจจะเป็นมิชชีนก็ได้นะคุณยายว่า มาเอานี่ก่อนเอาดินสอเขียนคิ้วนี่ก่อนนี่เคล็ดลับของคุณยายที่เขียนคิ้วนะคืออันนี้ นี่ค่ะเจเจตลาดนัดเจเจ เมืองกาญ20 บาท พี่สาวบอกว่า เคล็ดลับแตะน้ำลายเข้ามาดูได้เลยเคล็ดลับคุณยายเขียนคิ้ว นี่ค่ะ